หน่วยงานด้านสาธารณสุขพบว่าผู้ติดเชื้อในกรุงปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้น และอีกหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออก มีประวัติการเดินทางมาจากเมืองอู่ฮั่นแทบทั้งสิ้น ก่อนจะแพร่เชื้อให้คนในครอบครัวและบุคลากรทางการแพทย์ ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารเจตริน พุ่มทับทิม นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สอง จากสถานศึกษาโรงเรียนอุตรดิตถ์ดารุณี หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกในปัจจุบัน พบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น และยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง การป้องกันการแพร่ระบาดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ท่านควรปฏิบัติตาม ซึ่งในวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการป้องกันการแพร่ระบาด เพื่อกรุณาทราบครับ มาตรการที่หนึ่ง การล้างมือให้สะอาด ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ ล้างมือด้วยน้ำสะอาด ฟอกสบู่จนขึ้นฟอง หลังจากนั้นนำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกัน และขัดขัดถูถูให้ทั่ว ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ ฟอกสบู่ที่หลังมือ แล้วใช้ฝ่ามือถูหลังมือ ซอกนิ้ว จนกว่าจะสะอาด ถูทั้งสองข้างเพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณหลังมือ เพราะส่วนใหญ่จะล้างมือและไม่เข้าถึงจุดนี้ ขั้นที่สาม ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้ว การล้างมือขั้นตอนนี้ต้องนำมือทั้งสองข้างมาประกบกัน และล้างมือด้วยสบู่อีกครั้ง ถูซอกนิ้วให้สะอาดเกลี้ยง ขั้นที่สี่ ใช้ฝ่ามือขัดหลังนิ้ว กำเป็นกำปั้นข้างหนึ่ง ล้างมือโดยใช้ฝ่ามือถูบริเวณหลังนิ้ว ทำสลับกัน จะรู้สึกว่ามือเริ่มสะอาดขึ้น ขั้นตอนที่ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือ กางนิ้วหัวแม่มือแยกออกมา แล้วใช้ฝ่ามืออีกข้าง กำรอบนิ้วหัวแม่มือ ใช้มือหมุนด้วยฟองสบู่เป็นวงกลม ขั้นตอนที่หก ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้ว ให้แบมือแล้วใช้ปลายนิ้วมืออีกข้างถูด้วยฟองสบู่ตามแนวขวาง จากนั้นสลับข้างทำแบบเดียวกัน ขั้นตอนสุดท้าย กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง ถูวนจนกว่าจะสะอาด หลังจากนั้นให้เปลี่ยนข้างทำแบบเดียวกับมือข้างแรก วิธีนี้จะช่วยให้มือของคุณสะอาดหมดจด ทั้งนี้การล้างมือแบบทั่วไปจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกและเชื้อโรคต่างๆหรือคราบสกปรกที่ออกมาตามธรรมชาติอาทิเช่นคราบเหงื่อและไขมันเป็นการล้างมือเพื่อลดจำนวนเชื้อโรคที่อยู่ตามซอกมือของเราแบบชั่วคราว โดยใช้การฟอกมือใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาที มาตรการป้องกันที่สอง ปิดปากปิดจมูกเมื่อไอหรือจามด้วยกระดาษทิชชู่ หรือต้นแขนด้านใน มาตรการป้องกันที่สาม หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ที่มีอาการคล้ายการติดเชื้อด้วยระบบทางเดินหายใจหรือมีอาการคล้ายไข้หวัด มาตรการป้องกันข้อที่สี่ ปรุงอาหารประเภทเนื้อสัตว์และไข่ให้สุกด้วยความร้อนก่อนนำมาบริโภค มาตรการป้องกันข้อที่ห้า สวมอุปกรณ์ป้องกันเมื่อสัมผัสสัตว์ป่าในทุกกรณี รวมถึงสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม รวมไปถึงการสวมหน้ากากป้องกันเชื้อโรค ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ยังเป็นการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย จากมาตรการดังกล่าวเชื่อว่าเมื่อทุกท่านได้ปฏิบัติตามแล้วจะทำให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และเชื้อโรคอื่นๆได้ในระดับหนึ่งครับ
ของเราไปได้ ยอมเสียเลือดเสียเนื้อเสียกาย หากต้องเสียแผ่นดิน